แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot สองสองสอง เลขนางฟ้าอยากบอกอะไร ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงของการปรับสมดุลนะคะ สู่การเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่า อะไรที่จบไปแล้วจากไปแล้วขอให้ปล่อยวางค่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการล้างสิ่งที่มันไม่ใช่ หรือว่าช่วงเวลาที่มันไม่ใช่ ตอนนี้กลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเอง และเชื่อมั่นในศรัทธาของรักแท้ของตัวคุณเองนะคะขอให้คุณปล่อยวางของต่างๆที่มันเป็นสิ่งรอบตัวภายนอก แล้วเข้ามาโฟกัสสิ่งที่เป็นตัวคุณเองจากภายใน เป็นผู้ที่อยู่ในจุดที่ หมุนรอบตัวเองนะคะ อะไรที่คุณชอบพรสวรรค์ที่คุณต้องการจะทำ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณปรารถนาจะสื่อสารให้กับผู้คน ทำมันออกมาค่ะ และทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดี รักษาความฝัน รักษาชีวิต และศรัทธาในเส้นทางของคุณเอง กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็เติมเต็มตัวเอง คุณมีความสามารถและภูมิปัญญาอยู่ข้างในอยู่แล้ว ขอให้เชื่อมั่น แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ